ที่นี่เขาสอนให้หนูสามารถเข้าใจในโจทย์คณิตศาสตร์มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ จากแต่ก่อนที่ทำโจทย์คณิตศาสตร์ไม่ค่อยได้เลยค่ะ
ครูที่เขาสอนเขาโฟกัสเด็กได้ดีครับ แล้วก็มีความใส่ใจ
หนึ่งเขาสอนสนุกดีค่ะแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยเนื้อหาก็ได้ชัดเจน
การสอนเป็นกันเองแล้วก็ สอนเข้าใจ มีเทคนิคที่บางอย่างในโรงเรียนไม่ได้สอน ซึ่งมันจะค่อนข้างล้ำซึ่งจะมีผลต่อการสอบนู่นนี่นั่น
สอนสนุกค่ะ
ก็สอนเข้าใจง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เราได้รู้หลักการเอาไปทำข้อสอบได้
ก็อาจารย์สอนดีครับ แล้วก็ที่ก็นั่งสบายที่ก็กว้างครับ
ประทับใจ ลีลาการสอนและความรักที่อาจารย์มอบให้